แฟนๆกรี๊ดเนท My Mate Nate ชูธงชาติไทย คว้าแชมป์มวยเวทีระดับโลก เนท My Mate Nate หรือเนทนาธานบาร์ทลิ่งที่ได้ขึ้นชกบนเวทีโลกในรายการ Influencer Boxing ที่ประเทศอังกฤษ กับคู่ชกซึ่งเป็นดาราดังที่สุดในบราซิล โดยเนท My Mate Nate ได้คว้าแชมป์เวทีโลกในรายการ Influencer Boxing มาได้ ซึ่งหนุ่มเนทได้โพสต์ข้อความบรรยายความรู้สึก ซึ่งได้ระบุข้อความว่า ชัยชนะเป็นของเรา ผมชกมวยสากลบนเวทีระดับโลก ในสนามที่มีคนเชียร์เกือบ 25,000 คน ซ้อมมาเหนื่อย ซ้อมมาหนัก และทั้งหมดนั้นคุ้ม เพราะว่าเขายกมือขึ้น ชนะเสียงเอกฉันท์ 46-36 จากกรรมการทั้ง 3 คน ขอบคุณทุกกำลังใจจากแฟนคลับคนไทยทั้งประเทศ ขอบคุณเทรนเนอร์ของผมพอลที่ชี้ทางและทำให้ผมมีวันนี้ ขอบคุณคู่ชกที่สุดยอดมาก และมิตรภาพที่เราจะมีด้วยกันตลอดไป และก็ขาดไม่ได้ขอบคุณน้องเอวา ที่คอยเป็นกำลังใจให้พี่เสมอ วันนี้พี่ทำได้แล้ว หนูไม่ต้องร้องไห้เห็นพี่ล้มแล้ว ถ้าผมลงต่อยแน่นอนผมอาจจะแพ้ แต่ถ้าผมไม่ลงต่อยผมแพ้แน่นอน ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนทำตามความฝันครับ และนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของผมเท่านั้น ทางช่องกิจกรรมทำกินต้องขอแสดงความยินดีกับคุณเนท My Mate Nate ในครั้งนี้ด้วยค่ะ ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ